กับเราเนี่ย
โอ้โห นี่
ค่ะคุณอัญชุลีคะ
แอบถ่ายรูปมาด้วย
ขอ
นี่
ขอเสริมตรงนี้นิดนึงค่ะ
ดีไหม
ว่า
เปิดไฟได้ด้วย
อยากจะสรุปเป็นคำพูดง่ายๆของภาคประชาชนนะคะว่า
เห็นไหมดีไหม มันเปิดไฟแต่มันเกิดเงา
เหตุใดถึงควรใช้ร่างของสปช.
ไม่เปิดไฟสิ
เป็นหลัก เมื่อกี้ขออภัยตกประเด็นนี้ค่ะ
คือถ้าไม่นั้นเรา
คืออยากให้มองในรูปของการจัดองค์กรนะคะว่า
เวลาจะนอนไม่อ่านดีเราเปิดไฟแล้วมันจะได้เปลืองไฟ เห็นไหม
ถ้าเปรียบเทียบการจัดองค์กรเนี่ยของ ร่างของสปช.นะคะคือการจัดองค์กรเนี่ย
ขยายดีนะดูดิ แต่ถ้าโทรศัพท์มันมีไฟหมดแล้วใช่ไหม
มันสามารถที่จะใช้ได้ชีวิตขออภัยสามารถที่จะใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
นี่ รุ่นนี้ชัดมาก
เพราะอะไรเพราะว่า มันอยู่ในระดับลุ่มน้ำอะค่ะ
ดีไหม ผมได้นอนอ่านเลยได้สบาย
ส่วนกลางก็คือฟังข้อมูลมาถูกไหมคะแต่ไม่ได้อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำแต่ร่างของสปช.
มองไม่เห็น จะเป็นโทรศัพท์ไม่ต้องใช้ไฟ ตอนนี้เดี๋ยวทำใจว่าเกษียณยังพี่
ฉบับนี้ คนลุ่มน้ำเป็นคนบริหารจัดการลุ่มน้ำตัวเองซึ่งมันคือชีวิตจริงในแต่ละวันที่ในการดำรงชีวิตอะค่ะตรงนี้คือข้อเด่น
พูดเกษียณนี่ก่อนมันจะใช้ประโยชน์ แบบดีนะเซเว่นไม่ใช่เอเชีย สี่เหลี่ยมก็มี
2นะคะ มีแผนยุทธศาสตร์คำว่าแผนยุทธศาสตร์ก็คือเราสามารถที่บริหารงานทั้งในยามปกติแล้วก็ยามวิกฤตล่วงหน้าหมายถึงว่าเรามีแผนรองรับวิกฤตล่วงหน้าหมายถึงทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วมอย่างตอนนี้การบริหารน้ำเนี่ยในน้ำแล้งกับน้ำท่วมเนี่ย ขอยกตัวอย่างของลุ่มแม่กลองลุ่มแม่กลองเรายังพอมีน้ำอยู่แต่ในขณะเดียวกันลุ่มเจ้าพระยาไม่มีน้ำแล้วอะค่ะตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกันที่การบริหาร
แม่กลองมันดู
มันไม่มีใครที่จะรู้จัก
บ้านเราคอหักอ่ะเนี่ยคนแม่กลอง
น้ำ ดีเท่ากับคนที่อยู่ในลุ่มน้ำนั้นๆลุ่มน้ำแม่กลองเราก็รู้จักเฉพาะลุ่มน้ำแม่กลอง คนลุ่มปิงวังยมนาถเขาก็จะรู้จักบริหารจัดการในลุ่มน้ำของตนเอง
สมัย พี่มี นี่ เปิด Wi-Fi มันจะมี Speedo อยู่
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะสะท้อนข้อที่2ข้อที่2นะคะส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของกองทุน
setting Wi-Fi นี่
ตรงนี้มันทำให้
ผมก็ไม่เล่นเฟซก็เล่นไลน์
มีรายได้เข้ามาสู่กองกลางเพื่อจะใช้ในการบริหารจัดการอย่างแท้จริง
ในเฟซบุ๊ก setting ข้าง Wi-Fi มันจะขึ้น Speedo
ซึ่งทุกวันนี้ถามว่า
ชื่อ Speedo
อย่างพอลุ่มน้ำแม่กลองมีปัญหาในส่วนของภาคประชาชนที่ใช้น้ำ
เข้า setting
เกิดภาวะตื้นเขินดินตะกอนทับถมชาวบ้านต้องทำอย่างไรเช่าแมคโครชั่วโมงละ 2,000 ในการขุด นี่คือเรื่องจริงที่หนูกำลังสะท้อนออกมาให้เห็นแต่เมื่อ
เฮ้ยเข้าไม่ได้ เรียกว่าอะไรวะ
พระราชบัญญัตินี้สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในอนาคตและภาคประชาชนกำลังมองว่าน่าจะใช้ได้จริง
ไทยประดิษฐ์ป่ะ
เมื่อมีการบริหารจัดการที่ชัดเจน
ไฟตรงนี้ต้องเข้าไปที่ setting
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะบริหารจัดการปัญหาของตัวเองได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน
มันไม่มีปุ่ม home ใช้ไม่เป็น
ข้อสุดท้าย คือร่างของพระราชบัญญัติน้ำของขออภัยที่กล่าวถึงกรมทรัพยากรน้ำ ร่างนี้เขา